ครับประเด็นจริง ๆ เลย เราจะมาวางท่อเมนรองขนาด 2 นิ้ว ในช่วงที่เรากำลังขุดหาลายท่อแนวเดิม ก็มีชาวบ้านเดินมาบอกนะครับ ดึกๆ มีเสียงน้ำไหลจ๊อกๆ แถวๆ ที่เรากำลังคุ้ยเขี่ยอยู่ โอเคครับ เรารับปากจะดูให้นะครับ แต่ขอเสร็จจากภารกิจตรงนี้ก่อน แต่พอเปิดหน้างานตรงนี้ปั๊บ น้ำฉ่ำดันขึ้นมาปุดๆ อย่างที่เห็นเลยครับ โอเคครับ งานนี้ก็เลยเป็น 2 in 1
มันมีสองเส้น
ครับโซนนี้ทั้งเมนหลักทั้งเมนรองมี 2 เส้น เราจึงเปิดหน้างานออกมาแบบเฉพาะจุด แต่น้ำก็ดันขึ้นมาไม่ขาดนะครับ ถึงแม้เราจะปิดประตูน้ำของเมนหลักไปแล้วนะครับ ก็ยังมีน้ำค้างท่อไหลย้อนกลับมา แน่นอนครับ งานนี้เราต้องมีการเคลียร์น้ำหน้างานออก เดี๋ยวติดเครื่องสูบน้ำก่อนครับ ครับผมจากนั้นเครื่องสูบน้ำก็ทำงานหยอกหยอกนะครับ ครับพอเราเคลียร์น้ำหน้างานเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขตรงนั้นก่อนเลย ซึ่งเป็นการแตกเสียหายระหว่างข้อต่อนะครับ เราเลยจัดชุดใหม่เข้าไปเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับอ้อมีเพิ่มเติมก็คือรัดแยกครับรัดแยก 8 นิ้วออก 2 นิ้ว ซึ่งเป็นโปรเจกต์หลักของเราที่จะมาในวันนี้ครับ เอาเป็นว่าผมขออนุญาตตัดภาพมาตอนที่ชุดข้อต่อได้ถูกแก้ไขและจำเมนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดประตูน้ำเมนหลักแล้วก็ทำการเดินท่อขนาด 2 นิ้วเข้าไปในบ้าน ซึ่งต้นทางทางนี้เดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนระยะปลายทางที่เข้าบ้านก็ดำเนินการอย่างพิถีพิถันนะครับ ครับผมต้นทางเสร็จเรียบร้อย ปลายทางก็เสร็จเรียบร้อยครับ แต่ดันไปเจอปัญหาที่กลางทาง ซึ่งในขณะที่เรากำลังขุดร่องซึ่งจะวางท่อขนาด 2 นิ้ว เราดันไปสะกิดท่อน้ำทิ้ง 2 เส้นครับ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่การเดินท่อน้ำทิ้งที่แบบแนบชิดสนิทกันมาเป๊ะๆ3-4 เส้น สนิทแค่ไหนครับ สนิทถึงขนาดไม่มีช่องไฟให้ใส่ข้อต่อเลยครับ เราจึงแก้ปัญหาด้วยการเปิดหน้างานออกไปอีกนะครับ แล้วก็ดึงแนวท่อขึ้นมานิดหนึ่งคือแบบงัดท่อเพื่อจะใส่ชุดข้อต่อ เป็นการเดินท่อน้ำทิ้งมัดรวมที่สุดจริง ๆ ครับ
มีตั้งแต่นมสดเปล่าชูกาชาไทยชาเขียวโกกาแฟเปลือกโซวีปูเตอร์แอปเปิลมะพร้าวมะลินมเขียวนมชมพูโยเกิร์ตลูกฮาวายองุ่นเลมอนพันสับปะรดมะม่วง
ครับผมจึงเป็นเรื่องราวหน้างาน 2 in 1 ของเราทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับ สวีดัสสวัสดี